เอาเป็นของทางสุพรรณเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมทางบ้านนั้นละมนเหรอครับ
ไม่ได้บนอะไรเลยครับ
ไม่ได้บนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม พี่สมยศเหรอครับ
ไม่ได้บ่นอะไรเลยครับ
ไม่ได้บอกกล่าวกับทาง
ก็
ตัวพ่อเขาว่ารูปปั้น
บอก บอกแค่ให้ชนะครับ
พอเช้ามานะคุณผู้ชมครับวันนั้นนะแต่เช้าตื่นมานะลากสายยางมาฉีด <laughs> น้ำและให้เมียถ่ายรูปให้
ครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่บอกแล้วก็โพสต์บอกวันนี้เหมือนก็บอกว่าเฮ้ยขอให้ลูก
ใช่ครับ
นะ ได้ถ้วยกับ
ไก่ให้คุณสุดๆใช่ครับ
ให้คุณเนาะ นั่นคือเจ้าปีใหม่
พี่ใหม่
ครับผม วันนี้ที่มาคุยหลังเกมเสร็จปุ๊บ แม่มันก็น่าจะหาใบที่สาม ทำไม ถึงขึ้นเป็นพ่อพันธุ์
คุยกับ พี่ชาย ว่าจะพัก
โอเคเบิร์ดเดย์นี่เป็นสิทธิ์ของทาง
เจมส์ครับ
ของเจมส์นะสมเด็จบ่อเนาะ
ครับ
ทางนั้นก็ทีมงานปั้นเนาะ
ครับ
ครับผมปุ๊บ ทางนี้ปุ๊บขอ ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์เลย
ใช่ครับ ตอนแรกเขาทีมงานจะเลี้ยงชนต่อ
ทำไมล่ะครับ
ก็คุยกับพี่ชาย
กลัวหาคู่ยากแล้วครับ
หาผู้ยาก
น่าจะหายากแน่นอนแหละ
น่าจะไม่มีใครตีด้วยแล้วครับใช่ครับ
ก็เลย ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แทนครับ
เพราะว่าไก่สไตล์แบบนี้นะแล้วถ้วยเงินล้าน2ใบนะ
ใช่ครับ
การที่เขาจะหาใบที่สามเนี่ย
ตีไปก็ไม่ได้เล่นครับ ใช่ครับ
มันจะได้ชนหรือเปล่าเหอะ
ใช่ครับ สตาร์ทก็3-1ครับ
ได้คู่จะได้ชนหรือเปล่าเหอะก็ยังไม่แน่ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคในเมื่อฟอร์มเขาสวย เป็นพ่อพันธุ์ มีเรื่องของ FC ด้วยไหมฮะ เรียกร้องได้ไหม
ก็มีครับ มีครับ
มีใครมาตั้งค่าตัวไหม มีไหมบ้านเลยบทมีมาถามไหม
ไม่มีครับยังไม่
ไม่มีครับ
ไม่มีหรือว่าเขารู้ว่าตัวนี้เป็นทางทีมงานของเราอยู่แล้ว
มัน ใกล้มันชนะ
ใช่ครับ
ล้านสองเที่ยวอะพี่ไม่คงไม่ใคร
ร้านสองเที่ยว
กล้าให้
ก็คงจะ ราคาคงตั้งไว้เนาะ
ใช่ครับ
ตั้งไว้
ตั้งไว้ครับ
เท่าไหร่
พี่ชายเปิดไป1.5 ล้านครับ
พี่ชายนี่คือ
พี่ปิงครับ
ไอ้ถ้าจะมีราคานะ
ครับ
ค่าตัว1.5 ล้าน
ครับ
1.5 ล้านถูกไว้เปล่า
เขาเปิดไว้แค่นั้นเลย
ใช่ครับ
เรามีทั้งคลิปนะ คลิปเด็ดๆด้วยนะโอ้โหคอพับตั้งแต่ยกแรกเลยนะ อ่ะโอเคเป็นพ่อพันธุ์เลย เราจะเปิด แบ่งปันยังไงครับเอาฝากผสมก่อน
ก็ฝากผสมคิดคอกละ10,000 บาทครับ
10,000 บาท
ครับ
ฝากผสมกับเจ้าเบิร์ดเดย์นะดีกรีแชมป์ เงินล้าน2สมัยนะครับผมล่าสุดก็
ครับผม
3.3 ล้าน
ใช่ครับ
คอกละ 10,000 บาท
ครับผม
มีมาจำไหม
มัดจำ3,000ครับ
มาจำ 3,000 เรื่องของประกัน
ก็รับประกันลูกไก่5ตัวครับ ทำวัคซีนติดกิฟพร้อมครับ
ลูกไก่พร้อมส่งประมาณ
อายุไม่เกิน45วันครับ
45 วัน45 วัน และเรื่องของการจับจองลูกไก่
ก็ถ้าเกิดเป็น แม่ทางซุ้มก็เริ่มที่คู่ละ 5,000 ครับ
แม่ทางซุ้มแม่หลักของเรานะฮะเป็นแม่ทางสายอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ก็มีพวกกำนันแจ้ มีพวกโกเซม มี
อ่ะง่ายๆก็คือ
นาราย เยอะ
เป็นแม่พันธุ์ชั้นเลิศ
ใช่ครับ
สายคางอ่ะที่พัฒนาเข้าสายคางหรือ เบอร์แข้งเบอร์ speed ที่มันไวขึ้น
ครับผม
นะ ที่เรายืนพื้นอยู่ด้วยครับผมก็คู่ละ 5,000
คู่ละ 5,000 ครับ
มันมี rate ราคา มากกว่านี้ไหม มีอื่นไหมเหมือนแบบ แม่พิเศษอะไรเปล่า
แม่พิเศษ ก็มีครับ ใช่
มีเป็นแม่
VIP
VIP นะ VIP เท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ 10,000
10,000อย่างนี้ขออนุญาตนะ โอเคมันไม่มีค่าตัวกันแต่เรื่องของบ้านและบนก็เป็นผู้ปลูกปั้นเนาะในเรื่องของ เขาเรียกว่า ค่าแรงในเรื่องการทำเกมกีฬาก็จัดสรรกัน แต่ว่าเรื่องของสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของก็ต้อง ทางน้องเจมนะสมเด็จบอกครับผมพี่สมยศครับสมยศมองยังไงบ้างกับเนี่ยโอ้โห เส้นทางของลูกเจ้าปีใหม่นะเบิร์ธเดย์นะ มาอยู่กับทั้งเจมส์สมเด็จบ่อ นู่นไปอยู่ในสังกัดของ บ้านนฤมลเลี้ยงออกชนแล้วคว้าถ้วยเนี่ย
ก็ ใกล้ตัวนี้ ผมว่าอยู่กับซุ้ม บ้านนฤมลนี้หายห่วงครับ
หายห่วง
เลี้ยงดี
เลี้ยงดี
ครับ